มาต่อกันที่ละครคุณแม่แก้ขัดนะ EP 3 แล้วคุณผู้ชม แล้วคืนนี้เนี่ยนางเอกระดาของเราเนี่ยต้องเซ็นสัญญาเป็นคุณแม่แก้ขัดอย่างเป็นทางการกับคุณหมอปาฏิหาริย์แล้วนะคะ อยากให้รอดูความพ่อแง่แม่งอนของคู่นี้กันต่อ บอกเลยว่าน่ารักมากๆ ซึ่งทุกอรรถรสในละครนะคะ ออกมาได้ดีขนาดนี้นะทั้งเอสแล้วก็สกายเขายกเครดิตให้กับผู้กำกับพี่กันกฤษณะแสงสร้อยนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าพี่กันนี่ติวเข้มเองทุกฉากแล้วไม่ได้แนะอย่างเดียว มีทีมผู้ช่วยเล่นให้ดูก่อนเลย
อืม
ยิ่งฉาก comedy นะ โอ้โห จัดเต็มค่ะ
พี่กันเนี่ยเขาก็ brief ดีมากพี่กันผู้กำกับของเราบอกว่าด้วยความที่ละครเรามันจะ real เพราะฉะนั้นดราม่าเราก็ดราม่าสุด เราโรแมนติกโรแมนติกสุด comedy comedy สุด มันจะทำให้คุณผู้ชมอิ่มในทุกมุมจริงๆ ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆฮะ
พี่กันผู้กำกับเขาก็เป็น professional เหมือนพี่กันเขาก็คิดวางมาไว้หมดแล้วว่าทุกอย่างจะไปประมาณไหน แล้วก็วางเป็นปุ๊บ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 ทุกคนก็ทำตาม step แล้วก็เขาก็จะมีการแบบว่าเล่นไกด์ให้ดูเหมือนมี acting coach ด้วยอยู่กับผู้กำกับในคนคนเดียวกัน กับพี่โก้ที่เป็นผู้ช่วย แล้วก็มีพี่ตูนที่เป็นผู้ช่วยอีกคนก็คือแบบครบทุกตัวที่มาเล่นให้ดูเลยใช่
ห้ามพลาดนะคะ รอชมกันได้คุณแม่แก้ขัดคืนนี้ 20:40 น.ค่ะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ